สวัสดีครับผมลักนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง LuckFast นะครับดราม่าวันนี้เนี่ยคือน่าสงสารเด็ก หกสิบห้า มากๆเลยเพราะว่าเหมือนกับเขาไปสอบเพื่อที่ว่าจะเอาคะแนนตัวนี้เข้ามหาวิทยาลัยอะนะแล้วคุณครูคุมสอบเนี่ยบอกว่าไม่ต้องฝนเลขชุดกระดาษคำตอบเออเขาก็ไม่ได้ฝนไปพอผลประกาศออกมาเท่านั้นแหละกลายเป็นว่าเด็กที่ไม่ได้ฝนเลขชุดกระดาษคำตอบเนี่ยมีเกือบพันคนเลยครับและเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยได้คะแนนศูนย์คะแนนเออจนเกือบที่ว่าเขาเนี่ยจะต้องหมดสิทธิ์เข้ามหาวิทยาลัยกันเลยอ่ะเหมือนกับแบบเสียเวลาไปเปล่าๆปีนึงฟรีๆไปเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงมายังไงนะฮะเราสรุปทุกอย่างมาให้ฟังในคลิปคลิปนี้แล้วล่ะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเดือนมีนาคมเนี่ยเด็กม หกเขาต้องไปสอบ GAT ภาษาไทยกันนะเพื่อที่ว่าจะเอาคะแนนตรงนี้เนี่ยไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยทีนี้นะครับในกระดาษคำตอบเนี่ยตรงมุมขวาบนของกระดาษคำตอบมันจะมีอยู่ช่องนึงเขียนว่าเลขที่ชุดแบบทดสอบอ่าซึ่งจะให้เราเนี่ยฝนลงไปนะครับว่าเราได้ข้อสอบเป็นชุดที่เท่าไหร่เป็นชุดที่หนึ่งหรือว่าชุดที่สองเพราะว่าข้อสอบมันจะมีอยู่สองชุดด้วยกันซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาบังคับว่าต้องฝนนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ฝนก็คือผิดกฎเขาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ตรวจกระดาษให้แต่ทีนี้เนี่ยมันมีเด็กเกือบพันคนเลยที่ไม่ได้ฝนชุดข้อสอบตรงนี้บางคนเนี่ยเขาก็มีแบบว่าที่ลืมจริงๆลืมฝนเองจริงๆเนี่ยมันก็มีครับแต่ว่ามันจะมีบางคนที่คนคุมสอบบอกกับเขาว่าไม่ต้องฝนอ่าตัวนี้แหละที่มันเป็นประเด็นกันซึ่งในห้องสอบนะครับมันก็จะมีคนที่เป็นแบบว่าคนคุมสอบเนี่ยอยู่ตามปกติอยู่แล้วอ่าห้องละคนสองคนอะไรก็ว่ากันไปประเด็นคือมีคนคุมสอบเนี่ยไปบอกกับเด็กครับบอกว่าไม่ต้องฝนชุดข้อสอบนะอ่าแนะนำเด็กอย่างนี้ครับตอนแรกเนี่ยเด็กบางคนเขาก็ฝนไปแล้วด้วยนะแต่พอแบบคนคุมสอบบอกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องทำตามครับก็เอายางลบมาลบกันไปอะไรกันไปลบทิ้งกันไปปรากฏว่าพอถึงวันดูผลสอบนะครับผมซึ่งก็คือวันที่สิบแปดเมษายนเด็กก็มาเปิดผลสอบดูปุ๊บก็เจอว่าตัวเองเนี่ยได้คะแนนศูนย์คะแนนเฮ้ยได้ไงอะอะไรวะสอบเนี่ยฉันก็เข้าสอบอ่ะบางข้อฉันก็ทำได้มันจะได้ศูนย์คะแนนได้ยังไงพอมาดูดีๆอ๋อมันมีเขียนกำกับไว้ครับบอกว่าได้ศูนย์เนี่ยเพราะว่าไม่ฝนเลขชุดข้อสอบเออชิบหายแล้วทีนี้ก็ตอนสอบคนคุมสอบบอกว่าไม่ต้องเขียนนี่หว่าแล้วทีนี้เนี่ยมาให้ศูนย์กันได้ยังไงอะนะเด็กที่เขาแบบว่าไม่ได้ฝนเนี่ยเขาก็เลยอาจจะขอเข้าไปดูหลักฐานซะหน่อยว่าฉันเนี่ยเคยฝนไปแล้วนะและฉันก็ลบมันทิ้งเพราะว่าคนคุมสอบแนะนำอย่างนั้นจริงๆในกระดาษคำตอบเนี่ยมันมีรอยลงรอยลบอะไรอยู่เลยนะเธอก็จะขอตรวจกระดาษคำตอบตัวเองอะครับแต่ว่าการจะขอตรวจกระดาษคำตอบได้เนี่ยมันก็ต้องเสียเงินวิชาละหนึ่งร้อยบาทน้องเขาก็จ่ายเงินไปสามร้อยนะครับจะดูสามวิชานะแล้วเขาก็เห็นว่าเนี่ยมันมีรอยลบอยู่จริงๆแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงได้บ้างอะพี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคะแนนเป็นศูนย์แบบนี้เนี่ยก็คือโอกาสเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือหมดสิทธิ์กันเลยนะกลายเป็นว่าน้องเขาต้องเสียเวลาเปล่าๆไปอีกหนึ่งปีอะครับเพียงเพราะว่าแบบว่าการสื่อสารมันผิดพลาดกันแค่จิ๊ดเดียวตรงนี้นี่เองอะอืมน่าเสียดายมากนะถ้าเป็นอย่างนั้นอะแล้วคือการมาสอบปีหน้าเนี่ยมันก็เท่ากับว่าน้องๆที่พลาดไปในปีนี้เขาก็ต้องมาเหนื่อยกันอีกต้องมาเตรียมตัวอ่านหนังสือหนังสือกันใหม่บางคนเนี่ยเขาเตรียมตัวกันมาเป็นเดือนๆปีๆอะครับล่วงหน้าเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าต้องมาเริ่มกันใหม่ทุกอย่างเลยอะบางคนเนี่ยเตรียมตัวกันมาสี่ปีหวังว่าจะได้เรียนตามแผนที่วางไว้แล้วมาพลาดกับอะไรแบบนี้เขาก็แบบเฟลมากๆนะครับพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็มีน้องที่เขาทักไปถามกับทางเพจทปอด้วยว่าแบบว่าทำยังไงได้บ้างเหมือนกับแบบขอคำแนะนำอะไรเงี้ยตอนแรกนะครับทางเพจบอกว่าทำอะไรไม่ได้ นะแล้วก็มีการบอกน้องเขาไปด้วยบอกว่ายื่นคำร้องไม่ได้นะเพราะว่ามีการประกาศแจ้งกันชัดเจนแล้วว่าต้องฝนไอ้ตรงชุดข้อสอบตรงนั้นอ่ะน้องๆเนี่ยเขาก็เครียดกันครับเพราะแบบว่าทปอเนี่ยก็ตอบแชทไม่ค่อยดีด้วยตอนที่น้องทักไปถามเนี่ยมันก็มีการใช้คำพูดคำพูดที่แบบฟังไม่ค่อยเข้าหูอ่ะน้องก็บอกว่าน้องโทรไปถามตามเบอร์มาเขาบอกว่าให้มาเขียนคำร้องซึ่งแอดมินเพจเนี่ยตอบกลับน้องไปว่างั้นก็ไปขอจากคนที่เขาบอกว่ามีคำร้องนะเออตอบน้องมาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเด็กตอนนั้นอ่ะก็กำลังเครียดๆกันอยู่แล้วมาเจอคำตอบอะไรแบบนี้มันก็เลยยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่คือถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ช่วยเนี่ยอย่างน้อยๆนะผมมันมีวิธีตอบที่ดีๆอยู่อ่ะเหมือนกับแบบตอบอย่างเห็นใจกันอ่ะทำอย่างนั้นไม่ได้เหรอนะทำไมต้องมาแบบว่าตั้งแง่กันแบบนี้ด้วยแล้วคือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีหลายรอบแล้วที่แอดมินทปอเขาตอบคำถามไม่ดีตอบแชทไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นดราม่งดราม่ากันไปปากแซบกันไปหลายทีแล้วพอมาเจอคำตอบแบบนี้อีกนะครับน้องๆเขาก็เลยรวมตัวกันแล้วก็รวมกลุ่มคนที่แบบว่าไม่ได้ฝนไอ้ตรงชุดข้อสอบตรงนั้นนะซึ่งก็มีเกือบเกือบพันคนเลยแหละแล้วเขาก็ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษากันอืมขอให้ชงเรื่องนี้เนี่ยเข้าที่ประชุมหน่อยนะให้ทปอเนี่ยเอาข้อสอบพวกหนูไปตรวจหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งสุดท้ายทางเพจ มาย tcas ดอท คอม ที่เขาดูแลเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ชี้แจงในประเด็นตรงนี้นะครับบอกว่าประกาศเรื่องการอนุโลมกรณีลืมฝนชุดกระดาษคำตอบจากการสอบวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ มีนา มีกระดาษคำตอบที่ไม่ฝนชุดแบบทดสอบอยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แผ่น จาก หนึ่งล้านสามแสน กว่าแผ่น คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าหกเปอร์เซ็นต์ แม้ทปอจะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนผู้เข้าสอบตลอดมาดังนี้ หนึ่ง ประกาศเตือนเป็นข้อความและแบนเนอร์ทางเว็บและ Facebook สอง บอกคู่มือผู้เข้าสอบ สาม บอกในคำอธิบายวิธีทำแบบทดสอบ สี่ บอกคำสั่งในกระดาษคำตอบห้า แสดงกระดาษคำตอบให้ดูเป็นตัวอย่างในเว็บ หก ให้ผู้เข้าสอบเขียนเลขที่ชุดลงในใบเซ็นชื่อเพื่อเตือนว่ามีแบบทดสอบมากกว่าหนึ่งชุดและต้องฝนลงในกระดาษคำตอบด้วยอ่าเขาบอกมาอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าทปอมีความเห็นใจและเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่ลืมฝนไม่ว่าจะจากสาเหตุใดก็ตามและเพราะปีนี้เป็นปีแรกที่มีการฝนชุดแบบทดสอบบนกระดาษคำตอบเลยอาจจะมีคนไม่ระมัดระวังในการฝน tcas เลยมีมติอนุโลมให้เอากระดาษคำตอบที่มีการลืมฝนชุดข้อสอบทั้งหมดมาตรวจคะแนนซึ่งก็จะเสร็จในวันที่สามสิบเมษายนนี้นี่เองนะฮะเออหลังจากที่มีคงมีข่าวประกงประกาศออกไปน้องๆเขาก็ดีใจกันที่แบบว่าเออโอเคฉันยังแบบสามารถตรวจคะแนนได้ยังไม่ต้องแบบถึงขนาดไปยื่นปีหน้าอะไรกันอย่างเงี้ยนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตก็มองกันไปหลายมุมเลยแหละครับอย่างบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความผิดของเด็กล้วนๆเลยที่ไม่ยอมอ่านกฎการสอบให้ดีๆว่าต้องทำอะไรบ้างทาง tcas เนี่ยเขาก็เขียนอยู่บอกอยู่คนอื่นเขาก็ทำกันได้ทำไมเด็กบางคนถึงมีปัญหากันล่ะพลาดเองลืมเองนี่เขาอนุโลมให้ก็ดีกันแค่ไหนแล้วนะบางคนเนี่ยลืมเขียนเองจริงๆก็สบายไปเลยนะอ่ะเนี่ยครับประมาณนี้เขาก็พูดกันไปอะไรกันไปนะแต่ในขณะเดียวกันครับบางคนเขาก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความผิดของคนคุมสอบนะ เพราะว่าคนคุมสอบเนี่ยบอกว่าไม่ต้องฝนเด็กๆเองเนี่ยเขาก็ต้องฟังคนคุมสอบอยู่แล้วลองนึกภาพดูนะครับอย่างเราเนี่ยเป็นเด็กเข้าไปสอบนะถ้าคนคุมสอบบอกอะไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นถูกป่ะถ้าเกิดว่าเราไปฝืนแล้วเราแบบไปทำมั่วซั่วอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันผิดพลาดขึ้นมากลายเป็นว่าเอ้าเราก็ทำของเราแบบแตกแยกเองเราก็ผิดเองไงดินะถ้าเกิดว่าเขาให้ฝนตรงไหนไม่ให้ฝนตรงไหนเราก็ต้องทำตามเขาอยู่แล้วอันนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดเด็กเลยบางคนมองอย่างนี้นะฮะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่ามันก็ผิดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทั้งคนคุมสอบที่ไม่ยอมตรวจให้ดีนะแล้วก็ทั้งเด็กเองที่ไม่ยอมอ่านกฎให้รู้เรื่องจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้หรอกอืมหรือบางคนเนี่ยก็สงสัยด้วยว่าการอบรมคนคุมสอบเนี่ยเขาอบรมกันยังไงกันแน่เพราะว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้บางห้องสอบเนี่ยคนคุมสอบเขาเดินไปบอกเด็กรายคนเลยนะบอกว่าต้องฝนตรงนี้นะอย่าลืมนะอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ยเขามีการทำอย่างนั้นเลยหรือตอนเด็กส่งกระดาษคำตอบเนี่ยคนคุมสอบต้องตรวจอีกทีว่าฝนทุกอย่างครบถ้วนไหมนะแต่ว่าเนี่ยคนคุมสอบดันปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซะงั้นเขาก็เลยแบบว่ามันคลาดเคลื่อนกันขนาดนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่และอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงสุดๆเลยก็คือเรื่องของการแถลงของทปอเนี่ยแหละครับที่คนก็มองกันว่าแถลงได้แย่เกินทั้งใช้คำว่าอนุโลมมั่งแหละคำว่าเห็นใจมั่งแหละทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของเด็กแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะแต่ว่าในประกาศเนี่ยครับผมก็คือโทษเด็กทั้งนั้นล้วนๆเลยว่าเด็กเนี่ยลืมนะตีมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่ามีเด็กแค่เพียงน้อยนี่เท่านั้นนะที่ลืมเนี่ยอ่ะเหมือนกับแบบทำเป็นประชดอ่ะเออแถมยังพิมพ์ยาวเหยียดเลยนะครับแต่ว่าไม่มีคำขอโทษสักคำนะมีแต่การบอกว่าฉันเนี่ยบอกแล้วนะบอกตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นบาบากันไปนะไม่มีพูดถึงเรื่องคนคุมสอบด้วยว่าเออทำไมถึงบอกให้เด็กเนี่ยไม่ต้องฝนกระดาษคำตอบตรงนั้นทั้งที่จริงๆแล้วตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่คนเขาพูดถึงกันแล้วก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันเกิดเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมาแท้ๆคนก็บอกว่าคนคุมสอบเนี่ยควรจะรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยหรือว่าอย่างน้อยๆก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงเรื่องนี้กันหน่อยแหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยกลับมาดันสรุปตัดจบเหมือนกับแบบว่าคนคุมสอบไม่ผิดอะไรเลยคนก็เลยตัดพ้อกันไปว่าเนี่ยแหละนะสังคมไทยผู้ใหญ่ทำผิดเนี่ยไม่เคยรับผิดหรอกโทษแต่เด็กอ่ะก็พูดกันไปนะฮะซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นในประเด็นดราม่าวันนี้นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก หกสิบห้า อีกแล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครที่ไปสอบมาในรอบต่างๆแล้วก็เจอประเด็นอะไรประมาณนี้บ้างหรือเปล่ามีความผิดพลาดอะไรตรงไหนเกิดขึ้นบ้างถ้าไปสอบมาแล้วเจอเนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปไลน์กด subscribe luckfast เอาไว้ได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยล่ะฮะ subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย